จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับ จู่โจมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพาลูกจ้างสี่รายเข้าพบนายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่านายจ้างบริษัทรับซื้อซากเครื่องบินได้สั่งให้ลูกจ้างขนซากเครื่องบินด้วยรถเทรลเลอร์และรถบรรทุกสามคันพอมาถึงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งจะต้องยกสายไฟฟ้าแรงสูงให้รถบรรทุกลอดผ่านปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าแรงสูงดูดลูกจ้างคนงานสี่คนกระเด็นตกจากรถเสียชีวิตหนึ่งคนและก็บาดเจ็บอีกสามคนครับคุณปวีณาหงสกุลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาในจำนวนนี้นะครับลูกจ้างเป็นแรงงานเด็กอายุสิบห้าปีครับ
เราต้องให้ความเป็นธรรมนะ คือเขามาเรียกร้องความเป็นธรรมในส่วนที่เด็กอายุ สิบห้านะคะ ตอนช่วงเขาทำงานเนี่ยเขาอายุสิบสี่ คนหนึ่งเด็กคนก็อายุสิบห้าคนหนึ่ง
ส่วนบริษัทนายจ้างจ่ายค่าชดเชยเยียวยาเล็กน้อยและก็ขาดการติดต่อไปนานแล้วครับ นายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรับเรื่องตกใจแรงงานเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีผิดกฎหมายนะครับให้ตรวจสอบข้อมูลทันทีครับ
โอ้ถ้าเคสนี้ก็หลายกระทงมั้งครับหนึ่งจ้างอายุ ต่ำกว่าสิบห้า สองเท่าที่ฟังจากข้อเท็จจริงก็คือ เอ่อให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดก็มี ให้ทำงานล่วงเวลาก็มีนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย กฎหมายถ้าห้ามทั้งเรื่องอายุห้ามทั้งเวลาในการทำงานที่เด็กควรจะได้พักผ่อนจากสี่ทุ่มเป็นต้นไปเด็กควรจะได้พักผ่อน
โอ้โหหลายกระทงเลยนะครับทั้งใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีให้ทำงานหนักเสี่ยงอันตรายไม่เป็นเวลาบางวันทำตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงตีหนึ่งตีสองดึกดื่นเที่ยงคืนนายจ้างก็ปลุกเรียกมาทำงานจะลาหยุดลาป่วยไม่ได้เลยนะครับต้องอดทนทำงานให้จนเสร็จแถมยังมีค่าจ้างค้างจ่ายอีกนะครับ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเตือนนายจ้างที่ใช้แรงงานเด็กโทษหนักมากนะครับ
กรณีที่นายจ้างใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้านะครับปรับนะฮะรายละ สี่แสนถึงแปดแสน นะครับจำคุกไม่เกินสองปี
การลงโทษนะครับคิดเป็นรายคนรายหัวมีแรงงานเด็กกี่คนเอาจำนวนตัวเลขคูณตัวเลขของโทษที่ได้รับนะครับ พ่วงถามแรงตอบแรงถามลูกจ้างไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเพราะนายจ้างบริษัทไม่สมัครให้อย่างนี้ลูกจ้างจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่และสำนักงานประกันสังคมมีวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
คุยสอบถามทางเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม ก็ทราบว่ากรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานให้กับนายจ้างเนี่ยนะครับ สิทธิของลูกจ้างเนี่ยนะครับ ได้รับแม้ว่านายจ้างจะไม่ได้เข้าระบบประกันสังคมหรือไม่นะครับ ส่วนการที่ ประกันสังคมจะไป จะไปตามให้นายจ้างมาเข้าระบบประกันสังคมนั้นก็เป็นเรื่องของ ประกันสังคมกับนายจ้างที่จะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งครับ
เตือนไว้อย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ